ขอบคุณค่ะ ออเดอร์ที่สองตามมาติดติดกับขอบพระคุณค่ะ แม่กดได้เลยแม่กดได้เลย แม่กดได้เลย bye bye อีกแล้วเหรอ bye bye กี่รอบแล้วเนี่ย มีแต่เกรด A ค่ะทุเรียนทอดเกรด C ไม่มีค่ะมีแต่เกรด A พรีเมียมนะคะ อันนี้กล้าพูดว่าเกรด A เพราะขายของเกรด A จริงๆนะคะเป็นทุเรียนทอดเกรด A พรีเมียมค่ะดูแผ่นนะคะนี่ดูแผ่นนะคะ ดูแผ่นทุเรียนทอดนะคะดูแผ่นทุเรียนทอดนะคะ ดูแผ่นทุเรียนทอดนะคะ เกรด A นะคะเกรด A ก็คือเกรด A นะคะเพราะฉะนั้นจะมาเป็นทุเรียนทอดเกรด A ไม่ได้ มีสองไซส์นะคะทุเรียนทอดจะมีสองไซส์นะคะ ทุเรียนทอดมีสองมีสองขนาดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบห้ากรัมกับสองร้อยห้าสิบกรัมกดตะกร้าดูได้เลยค่ะหรือถ้าใครใจใจเอาถุงใหญ่ไปเลย ใจใจสั่งถุงใหญ่ไปเลย ไม่แตกไม่แตกเราห่อ bubble นะคะหลายลูกค้าหลายคนที่ได้ไปก็รีวิวว่าแผ่นใหญ่ดีนะคะไม่แตกเพราะเราห่อ bubble ให้นะ เพราะเราห่อ bubble ให้อย่างดีนะคะพี่แม่ห่อ bubble ให้อย่างดี กดตะกร้าเลยแม่กดตะกร้าเลย แม่กดตะกร้าเลย แม่กดตะกร้าเลย เออ มันมีถุงแบบนี้มันมีใหญ่แบบนี้ไหมที่ร้านขายอ่ะ เอาเดี๋ยวลองขายแบบถุงแบบครึ่งโลอีกขนาดนึงนะเพิ่มอีกขนาดนึง อืมถึงครึ่งโล
น้ำฝนลองเอาถุงไอ้ กากหมูเราลองไปใส่ที่มันได้ครึ่งโลไหม
อ๋อถุงกากหมูอ่ะ สั่งแล้วขอบพระคุณค่ะสั่งแล้วขอบพระคุณค่ะ สั่งแล้วขอบพระคุณค่ะ สั่งแล้วขอบพระคุณค่ะสั่งแล้วขอบพระคุณค่ะปลาไม่ได้ขายแล้วนะคะปลาไม่ได้ขายแล้วแม่ตอนนี้ขายทุเรียนทอดกับทุเรียนลูก ทุเรียนทอดกับทุเรียนลูกเท่านั้นนะคะ เอ่อถุงใหญ่หนึ่งหมื่นบาทค่ะ ไม่จ้อจี้นะขายจริง หนึ่งหมื่นบาทเนี่ยอยากเห็นว่าใครใครที่แบบเป็นแบบอันนี้แบบเซ็ตลูกท่านทูตเซ็ตลูกท่านทูต ห้าพันกรัม อยากเห็นว่าใครแบบในในบ้านฟ้าขายได้ไปแปดถุงแล้วนะแต่อยากเห็นใน TikTok โอ้ยใครกดให้นะหนึ่งถุง แล้วส่งมาแล้วนะของสินค้าแบบถึงลูกค้าแบบปลอดภัย ไม่ละเอียดนะส่งมาแล้วแปดถุง ไปค่ะไปค่ะ ขอบคุณสามสามคนกดสั่งซื้อแล้วขอบคุณค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยค่ะนี่ค่ะสองร้อยห้าสิบกรัม สองร้อยห้าสิบกรัมแม่สองร้อยห้าสิบกรัม กดตะกร้าเลยแม่กดตะกร้าเลยกดตะกร้าให้หนูหน่อย ไปไปกดตะกร้ามีเซ็ตลูกแม่จ้อไหมไม่มีค่ะแม่กดตะกร้าให้หนูหน่อยพี่จัดเปอร์ กดตะกร้าหน่อยค่ะ กดตะกร้าหน่อยนะคะสวัสดีค่ะ เอาชื่อน้องอะไรนะ
เอวา
ฮะ
เอวา
เอวาเหมือนกันเหรอ เอวายายไปไหนลูก ยายไปไหนยายอยู่ไหน ยายอ่ะยายอยู่ไหนลูก อ้าว bye bye อย่างเดียว อืม ยายไปไหนเอวายายไปไหนลูก
ร้อยห้าสิบ
กดตะกร้าค่ะกดตะกร้าค่ะ กดตะกร้าเลย แม่กดตะกร้าเลย แม่กดตะกร้าเลย แม่กดตะกร้าหน่อยค่ะ ขอสักสองออเดอร์นะแม่ขอสักสองออเดอร์ได้ไหมขอสองออเดอร์ค่ะ ใครใจดีขอสองออเดอร์นะคะ ใครใจดีขอสองออเดอร์ค่ะ ได้วันนี้สดสดร้อนร้อนอร่อยมากนี่เห็นไหมพี่บีเนี่ยกล้าการันตีว่ามันอร่อยมากนะแม่ กล้าการันตีว่ามันอร่อยมากนะคะกล้าการันตีว่ามันอร่อยมากนะคะ กล้าการันตีว่ามันอร่อยมากค่ะ มาแล้วค่ะ ขอบคุณเอ่อขอบคุณเจ็ดเจ็ดคำสั่งซื้อนะคะขอบคุณค่ะ แม่กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบคุณค่ะ แพรรี่เป็นคนจังหวัดอะไรอยู่จันทบุรีค่ะพี่อยู่จันทบุรีค่ะ เป็นคนจันทร์ฮิ เป็นคนจันทร์ฮิ กดตะกร้าให้หนูหน่อยแม่กดตะกร้าให้หนูหน่อย แม่จ๋ากดตะกร้าให้หนูหน่อยนะแม่ขอบพระคุณค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบพระคุณค่ะ
ไม่ไปแล้วเขาต้องไปแล้วเขาว่าตอนแรกบอกให้เราไป
ไป กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะกดตะกร้าให้หนูหน่อยนะไป ไปเลยไปเลยกดตะกร้าหน่อยค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะ ขอสักคนละหนึ่งออเดอร์นะแม่นะไป กดตะกร้าได้เลยค่ะ กดตะกร้าและชำระเงินเลยจิ้มตะกร้าให้หน่อยนะคะจิ้มตะกร้าให้หน่อยนะคะหมอนทองทุเรียนทอดทุเรียนเนื้อทุเรียนหมอนทองแพรรี่กดตะกร้าเลย กดตะกร้าเลยค่ะกดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าให้หนูหน่อยนะขอบคุณค่ะไปเลยค่ะไป ขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้วขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้วขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้วกดตะกร้าเลยแม่ ขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้วค่ะขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้วขึ้นฮอตเจ็ดสิบแล้วกดตะกร้าเลยค่ะ กดตะกร้าเลยห้าคนกำลังซื้อขอบคุณค่ะห้าคนกำลังซื้อขอบคุณค่ะ ขึ้นฮอตเจ็ดสิบเอ็ดแล้วขอบคุณค่ะ ทุเรียนขายอีกทีวันไหนขายทุกวันเลยค่ะ ทุเรียนขายทุกวันเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็รอบหนึ่งทุ่มค่ะขึ้นไลฟ์อีก ทุเรียนเพิ่งมาลงสองเจ้านี่ยังไม่ได้ขายค่ะ ตอนนี้กำลังแพ็คของเก่าอยู่ของเก่าอยู่หนึ่งทุ่มนะคะหนึ่งทุ่มจะไลฟ์ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยสวัสดีนะคะแม่ช่วยอุดหนุนทุเรียนทอดหนูหน่อยพี่รักอุดหนุนได้นะให้ใครเอฟได้แต่พี่รักอยู่ต่างประเทศขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอวาไปแล้วเลยบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บอ่ะจุ๊บจุ๊บ อย่าหยิกกันนะอย่าหยิกกันนะโอเคนะมาบ่อยๆจะได้คุ้น นะมาบ่อยๆนะโอเค บายบายสวัสดีค่ะ เขาน่ารักอยู่แต่เขาไม่คุ้นไง หนึ่งหมื่นบาทค่ะถุงใหญ่ ถุงใหญ่ไซส์ big big ขายหนึ่งหมื่นบาท ถุงใหญ่ไซส์ big big ขายหนึ่งหมื่นบาท พี่รักจะรอทุเรียนหมอนทองเหรอ แล้วพี่รักจะเอาไปยังไงอะต่างประเทศได้เหรอ สั่งดีกว่าอยากกินอุ้ยขอบคุณค่ะ อุ้ยแม่กดเลยแม่ขอบคุณค่ะอุ้ยแม่น่ารักเออต้องคนอย่างนี้เนี่ยสั่งเลยดีกว่าอยากกินอยากกินสั่งเลยไปเดี๋ยวตายไปไม่ได้กินนะไม่มีใครทำบุญใส่ทุเรียนทอดไปให้นะ ไม่มีใครทำบุญใส่ทุเรียนทอดไปให้นะอยากกินกินเลย มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะหนึ่งออเดอร์ขอบคุณค่ะอยากกินกินเลยค่ะตายไปไม่มีใครสั่งใส่ทุเรียนทอดให้กินนะมันแพง <laughs> ไม่เคยไม่เคยเห็นใครเอาทุเรียนทอดใส่บาตรพระเลยนะน้อยมากบวชมาเนี่ยบวชมาสิบแปดปีไม่เคยบิณฑบาตได้ทุเรียนทอดเลย
หนูหนูอยากทราบค่ะ
เออ
ถ้าสมมุติเราทำบุญเงี้ยเราเอาของที่เราแบบ
อืม อยากกินใส่
เออคือเราก็จะได้ใช่ไหม
ได้ถ้าเราอยากได้ผู้ชายเราต้องเอาผู้ชายถวายพระ
อย่าลืมนะ
น้ำฝนบาปมาก
แล้วน้ำฝนนะไม่ได้อยากได้ผู้ชายน้ำฝนนะอยากได้พระองค์นั้นนะ
ไปค่ะ อร่อยกินเพลินมากอืม
บอสใส่ไม่ได้ถูกสั่งหัวไม่พอ
มันเล็กไปใช่ไหม อร่อยจริงเดี๋ยวกินให้ดูเออเอาถุงเอาถุงสองร้อยห้าสิบบาทมาให้หน่อยค่ะถุงเล็กถุงเล็กมีไหมถุงเล็กที่แพ็คสองร้อยห้าสิบอ่ะ เดี๋ยวกินให้ดูเดี๋ยวกินให้ดูเลยพี่ว่ามันอร่อยจริงคนขายต้องกินให้ดูค่ะไม่เป็นไรยอมอ้วนเพื่อจะรีวิว มันอร่อยกินแล้วหยุดไม่ได้เลยนะหนึ่งถุงแป๊บเดียวดิฉันกินหมด จริงมันอร่อยจริงนะทุเรียนทอดอ่ะ ไม่มีใครใส่บาตรให้กินนะทุเรียนทอดอยากกินกินเลยตายไปไม่มีใครใส่บาตรไปให้นะ ไม่เคยเห็นใครเอาทุเรียนทอดใส่บาตรเลยนะบวชมาสิบกว่าปีไม่เคยเห็นมีใครใส่บาตรเลยไม่เคยบิณฑบาตได้ทุเรียนทอดเลยนะ <laughs> ทุเรียนลูกยังพอมีบ้างนะแต่ทุเรียนทอดไม่เคยเห็นนะ
บอสใส่ไม่ได้
เอามาทำไมอ่ะ
ถุงมันเล็กไปหน่อย
นี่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  นี่อันนี้อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทสองร้อยห้าสิบบาท แผ่นใหญ่เกรดเอ
ไม่รู้แต่ต้องไปดูที่ร้านมีใหญ่กว่านี้ ไม่ว่าที่ยังก็ใหญ่สุด
เดี๋ยวปอสามโลนู่นนี้
นี่เดี๋ยวกินให้ดูเลย
หมดแรงหาแล้วอ่ะ
นั่งก่อนน้ำฝนนั่งก่อนเดี๋ยวเรายังมีรอบหนึ่งทุ่ม
อ่อนล้าเลย
เดี๋ยวเรายังมีรอบหนึ่งทุ่มวันนี้เราโซโล่ยาว
ก็เนี่ยเออ เก่งมาก
แต่เดี๋ยวขายหลังบ้านต๊อบแต๊บต๊อบแต๊บก็จะได้อยู่หลายร้อยโลอยู่ขายหลังบ้านไป มาเลยวันนี้ วันนี้ไลฟ์ตีสองเมื่อคืนตีอะไรนะฝน เมื่อคืนตีหนึ่ง
นอนน้อยแต่ก็นอนอยู่
เออ
น้ำฝนบอกว่า
มันก็ได้นอนแหละถ้ากลับบ้านไปบ้านมันก็ได้นอนแหละ กลับบ้านถ้าไม่แวะอือที่อื่นมันก็ได้นอน
ไม่ได้แวะเลย
แต่ถ้ากลับบ้านแล้วแวะมันก็ไม่ได้นะไม่ได้นอน ลงเลิงก็อย่าไปเด็กเขาต้องขึ้นทุเรียนเช้า
เปล่าค่ะไม่เคยไปค่ะ ไม่เชื่อถามหมิวได้หมิวขี่รถตามอยู่
ลงเลิง นี่นะคะถุงเล็ก
เออมีมีรถตามไปอยู่แยก
กรอบมากหอมมากเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไง
บอสฝากโอนเงินให้ปนัดดาหน่อย
เอาปนัดดาเดี๋ยวก่อนนะแหมสองพันกว่าบาท นี่นี่
สองพันอะไร
เท่าไหร่นะ
สองเข่งละสองหมื่นหน่อยๆปะ
กรอบ
หมื่นหกหมื่นหก
อ้าวเหรอ
เขาบอกเขาจะตังค์มาซื้อทุเรียน
กรอบ อืมนางทุเรียน กล้าเนาะ อันไหนวะ ตอนหมื่นหก นี่นี่นี่ กดตะกร้าได้เลย กินแล้วหยุดไม่ได้จริงนะอร่อย ปนัดดาเหรอ กติกร กติกร หนึ่งหกสามห้าศูนย์ ไปค่ะ ปนัดดาบุญ โอนไปแล้วนะ เดี๋ยวส่งบินให้ พี่กดตะกร้าเลยมาแล้วค่ะอีกหนึ่งออเดอร์มาแล้วขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งออเดอร์มาแล้วจ้า อืม กำไรหายไปสองร้อยกว่าบาทแล้วเนี่ย สองร้อยห้าสิบบาท คุณหายกำไรหด กินเพลินๆได้เลยเวลาเดินทาง ดูหนังพักผ่อนอยู่บ้านอยู่ที่ทำงาน มีทุเรียนทอดแพรรี่มันทำให้เราแบบ สุนทรี อืม
ไม่ต้องถึงหมดขวดละ
อร่อยจริงนะ
ก็ให้พี่ ใช้เหมือนกันใช้แบบ
น่ากดตะกร้าเลย ปลาไม่ได้ขายแล้วค่ะ ปลาไม่ได้ขายแล้วนะถ้าไปซื้อตอนนี้มิจฉาชีพทั้งหมดเลย ปลาขายทีหนึ่งพฤศจิกา
แม่ถึงมาแล้วบอกน้องถึงมาก็บอกให้น้องว่าน่ะแล้วมาแล้วนะเพราะเดี๋ยววันนี้อะไร ไปลง ไม่ไม่ต้องตักใส่กระอับมานะตักใส่ถุงมา
อร่อย
เอาก็ตักใส่ถุงมาได้สองถุง
พี่จ๋าช่วยสั่งทุเรียนทอดหนูหน่อยนะกดตะกร้าได้เลยทุเรียนทอดแพรรี่ ถุงใหญ่ๆ อร่อย กรอบหอมมัน กรอบหอมมัน มีความหวานของเนื้อทุเรียนนิดหน่อย
สี่โมงมา
สั่งก่อนค่ะสั่งสั่งสั่งทุเรียนทอดนี่แม่อร่อย พี่สั่งทุเรียนทอดเลยอร่อยการันตีความอร่อย อร่อยมาก หอมกรอบ ไอ้มั่งไปเขาด้วยเหรอ
สามโลหนึ่งลูก
ของถึงวันนี้ค่ะอร่อยกรอบขอบพระคุณค่ะ แม่กดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลยการันตีความอร่อย
อร่อยจริงเปล่าอยากชิม
กดตะกร้าได้เลย
แยกไปที่ไหม
กดตะกร้าเลยกดตะกร้าเลย มาแล้วอีกหนึ่งออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะ แล้วเมื่อคืนก็น้ำสองขวดก็กินไม่หมดแล้วก็ไว้ซื้อมาก็เยอะเกินนมอ่ะ
ไม่หนูวางไว้แล้ว
ไม่ไม่เหนือวางไว้อ่ะไม่หมด
กินหมด
ซื้อมาเยอะเกิน
กินหมด
เฮ้ยทุเรียนไอ้เข่งไอ้ตูด บอกทุเรียนสามไอ้สามลูกไอ้เข่งเอามาให้แม่ที่แม่จะเอาถ่ายอันนี้ให้เป็นของยายอีทเอาของให้กูสามลูก ยกขึ้นมา
กดตะกร้าเลยค่ะ
ง่วงนอนหรือเปล่าวะเธอ
เออเปิดแล้ว
พี่กดตะกร้าหน่อยนะ
กลับบ้าน
เดี๋ยวจะพาไปเดินเล่น
น้ำหนักสิบกิโล
ขึ้นไปนั่งดู
เดี๋ยวอีกสิบนาทีพาไปเดินเล่น
ของใหม่เลยนะของอีทที่เขียนนี้เลย
ตอนนี้ช่วยช่วยกดตะกร้าก่อน
ได้ไหม
ไปดู
หมิวไปไล่ตอบไปไล่ตอบรูปล่าสุดที่โพสต์หน่อย รูปล่าสุดอ่ะคนจะได้ทักแชทมา
ดูไหนอะไปเลือกกินป่ะ เลือก
เอา เยอะแต่เดี๋ยวขายน้องหมาข้างหลังแล้วตรงนี้
ขายปลาร้าค่ะไม่ขายค่ะกำไรน้อย ไม่ขายค่ะมีแต่ทุเรียนค่ะ
ขายปลา
ทุเรียนทอด
ขายปลาก็กำไรเยอะภาษีหกแสน
เจ๊จอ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 เขาบอกขายปลาร้าค่ะ
อ๋อ
เออเมื่อกี้พี่สองคนที่มาเขาใครอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
ก็เขามาเรื่องๆอ่ะ
เอามาซื้อทุเรียนทอดไปถุงหนึ่ง
เหรอ
น่ะนางอยู่
อ่าไม่ได้ทักทายไม่ได้แล้วเขาเลยหมดแต่วุ่นไปหมด
มัวแต่คุยกัน
มัวแต่คุยกับยายคนนั้นไง
เหรอ เราก็เลยไม่ได้คุยกับเขาเลยนึกว่าเขามาทำอะไรมาหาใคร โทษที
เขาจะมาซื้อทุเรียนสุกแต่มันไม่มี
อ๋อ ทุเรียนสุกไม่มีนะคะทุเรียนเราขายทุเรียนแก่นะลูกค้า
ของใคร ของน้องใหม่ของน้องใหม่
นี่เจ๊จ้ออร่อยมาก เจ๊จ้ออร่อยมากทุเรียนทอดลองสั่งไปกินให้ เอฟ ซี สั่งไปกินไปเจ๊จ้อพี่แจ๊ปเปอร์ขอบคุณค่ะ เจ๊จ้อสั่งทุเรียนทอดหนูหน่อย
เองก็น้ำทอด
เจ็บปอ
ไป ให้เลยนะ ให้เจ๊อะไรนะให้เจ๊ป๋อยสั่งไปไปรีวิวให้หน่อยไป สั่งทุเรียนทอดไปรีวิวหน่อย ทุเรียนทอดจันทบุรีค่ะ ทุเรียนทอดจันทบุรีเลย ทอดใหม่ทุกวันนะ ไม่ใช่ของค้าง มีตังเก้าสิบสามบาทก็สมควรละให้ผู้ชายไปร้อยหกสิบกว่าบาทฉันดูดูอยู่นะเมื่อเช้าอ่ะ ไอ้จ้อนี่บางทีก็ไม่ตื่น ให้ผู้ชายไปร้อยหกสิบกว่าบาท อืม งงมาก เก้าสิบสามบาทซื้อไม่ได้ค่ะ ช่วยเด็กค่ะ
เออคนไม่เลือกมาส่วนมากจะได้ของดี
อืม เออหมดไปสองพันเจ็ดเออเลิศ เป็นแม่พระ เป็นแม่พระอืม นะเป็นแม่พระ นักบุญทุน เอฟ ซี อืม นักบุญทุนเจ๊ฝอยจบ อืม นักบุญทุนเจ๊ฝอยจบ นะคะอืม นักบุญทุนเจ๊ฝอย โอ้ยจะเสียแม่แปดบ้านแล้วขออีกสองบ้านค่ะ
แล้วไหนที่บอสโพสต์ล่าสุดนะคะคุณ
เอาลูกทุเรียนไงเยอะๆไง
ฉันก็คอมเมนต์อยู่เนี่ย
เออ พี่อร่อยจริงนะกินแล้วหยุดไม่ได้นะทุเรียนทอดดิฉันอะ ทุเรียนทอดกับทุเรียนอบคืออันเดียวกันเจ๊ก็ต้องตื่นกันก่อน ทุเรียนทอดกับทุเรียนอบมันคืออันเดียวกันทุเรียนต้องเอาไปทอดก่อนทอดเสร็จแล้วเอาไปอบ ถ้าทุเรียนไม่ทอดแล้วไปอบมันจะกินยังไงทุเรียนดิบ
ติดตามเพจปลอมอยู่ปะเนี่ย
เจ๊ต้องตื่นก่อน ทุเรียนที่ขายแบบนี้ทุเรียนกรอบเนี้ยเขาต้องเอาไปทอดทอดเสร็จแล้วเข้าเครื่องอบ ให้มันกรอบนานเนี่ยอยู่ได้เป็นปีความกรอบมันเนี่ย นะ <laughs> ไม่ดีมันไม่มีแยกกันค่ะทอดแล้วก็ต้องอบถ้าทอดแล้วไม่อบก็เหนียว ถ้าทอดแล้วไม่อบมันอยู่ได้แป๊บเดียวค่ะมันเหนียว อันนี้คือทอดทอดเสร็จแล้วก็อบ มันจะกรอบ กรอบอยู่ได้นานมากและเป็นปี แต่ของเรา แต่ของเรา ทำวันต่อวันอบวันต่อวันสั่งวันต่อวันค่ะ อืม ท้าให้ลองสั่งไปเลย กล้าท้าให้ลองสั่งไปกินเลยนะทุเรียนทอดเนี่ยมั่นใจว่ามันอร่อยมาก
ก็อันเดิมเลย อาไม่นอนเลยงอแงแล้ว ไหนแม่กินของมาก่อนอร่อยปะน้ำอะไร
ลองกดดูนะแม่
มีแต่น้ำแข็งตูดเปิด
ไลฟ์หมดก่อนนะจะจ่ายเงินนะสองกองเนี้ย ถ้าไลฟ์ไม่หมดไม่จ่ายเงินค่ะ เพราะว่าไม่มีตังค์แล้วหมดบัญชีแล้ว
บอสตังหมดบัญชีแล้วพวกเราเนี่ยเรียกว่าอะไรดีวะเนี่ย
ปอดแบบ ฟักแล้วฟักอีก
อ๋อเหรอ
น้ำฝนก็เลิกงานก็กลับบ้านบ้างนะ
กลับบ้านตลอดค่ะไม่เคยไปไหนค่ะ
อืมกลับไปนอนบ้างเราจะได้พักผ่อน
นอนทุกทุกสามสี่ชั่วโมง
อืม อะไรนะ
ไม่ตอนมึงไปเขาไม่เห็นกันเลย นึกถึงนึกถึงปีที่แล้วอ่ะที่อ้าวมึงไปตอนไหน
หน้าเด็กมากขอบพระคุณค่ะ
จริง ตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าตอนที่ขี่รถกลับบ้านพร้อมกัน เออ
เออทำไมของ ก็พี่หมิวเป็นแมวเนี่ย ทำไมของเจ๊ไม่ขึ้นอะที่หนูโพสไปเมื่อกี้
อ่าแล้ว
ฮะ
ที่หนูโพสไปเมื่อกี้มันไม่ขึ้นของเจ๊
แบบแสดงว่าแบบ
เฮ้ยมันขึ้นยังไงอ่ะโพสไป
ขี่รถกลับไปพร้อมกันเนี้ยพอกูเลี้ยวเข้าปุ๊บมันต้องเลี้ยวกลับแน่นอน
แต่มันขึ้นของไว้ปัดของมึงก็ไม่ขึ้นนะ แต่ไปของเจ๊มันไม่ได้
มันร้ายนักนะ
มึงไม่คิดว่ามันจะยูเทิร์นบ้างเหรอ
มันร้ายนักนะ
ไม่ไม่
หมิวเนี่ย
อ่า แล้ว วันนั้นไม่รู้สึกว่า ตามมาหายไปไหนหมด ไปไปหารอบนึงเอาหมดเหรอ
รับประกันความอร่อยห้าดาวทุเรียนทอดแพรรี่ทอดใหม่
ชาร์จทั่ว
นี่เขาใส่
ครับ
โอ้ยอย่าเพิ่ง
ครับผม
และประกันความกรอบในระดับห้าดาวค่ะ ปลาไม่ได้ขายแล้วนะคะคุณพี่ปลาขายทีสิ้นสิ้นปีแล้วก็จะไม่ทอดแล้วนะต่อไปต้องไปทอดเองแล้ว เฮ้ยเราก็ไม่ต้องจ้างเจ๊จันทภาแล้วสิเพราะเราไม่ได้ทอดแล้วเนี่ย
เย้
แล้วใครจะหั่นให้เธอ ใครจะหั่นให้เธอ
ผมห่างเยอะแยะ
แค้นเจจันนภาคนเดียว ไม่มีดิหนังสวน
เออเราก็ไม่ต้องจ้างน้ำฝนแล้วสิ
กูมีหัวอยู่กูมีหัวอยู่
เราก็ไม่ต้องจ้างน้ำฝนแล้วสิเนาะ
ใช่ น้ำฝนก็ไม่ต้องจ้าง
ทุเรียนหนึ่งลูก
เพราะมันเป็นระบบดูด
อืม
จ้างปัทมาคนเดียวพอ
แล้วใครแพ็คเอาถามหน่อยซิใครแพ็ค
อืม
เดี๋ยวตายคนเดียวพอ
อืม
แล้วกูหยิบสายชาร์จแบตให้มึงเสร็จลืมหยิบกล่องมา
อืม อืม ร้อยยี่สิบห้ากรัมค่ะอุ้ยขอบคุณคำสั่งซื้อใหม่ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอีกห้านาทีพาไปเดินเล่นนะเดี๋ยวไปบ้านสวนกันทุกคน ไปรดน้ำต้นไม้ เดี๋ยวต้องไปรดน้ำต้นไม้ดูต้นไม้หน่อยแดดร้อนมาก ห่วงต้นไม้กลัวมันตาย
เออมึงจะไปไหนอ่ะ